ผมบอกแล้วครับว่า ข้าวต้มสูตรนี้ สุดยอดเลยครับสูตรของยายป้องนะครับซึ่งวันนี้ครูปุ้มรับมาเต็มๆเลยมาทำให้ทานนะครับ โดยปกติข้าวต้มมันก็อร่อยมันอยู่แล้วนะครับวันนี้สูตรนี้นะครับครูปุ้มได้ใส่ เผือกนะครับแล้วก็ มันส้ม Okinawa นะครับเข้าไปในเนื้อของ ข้าวเหนียวเนี่ยนะครับแล้วก็ไส้มันก็ใช้ กล้วยน้ำว้าจากสวนคุณนายสามปอนะครับวันนี้มา ห่อให้ทานนะครับอร่อยจริงๆครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองนะครับเนี่ย ชอบมากเลยครับ ครับอันนี้ก็เป็นตอนพิเศษนะครับพอดีครูปุ้มมาทำข้าวหมากให้ทานไป นะครับปรากฏว่าสายตาดีเหลือเกินน้องบีมก็ บอกว่า น้า มีมันเยอะๆนะครับ ลองเอามาแปรรูปสักหน่อยดีไหมนะครับครูปุ้มเลยเสนอแนวคิดนะครับวันนี้เลยทำต่อเลยวันนี้เรามาทำอะไรกันต่อครับครูครับ
ห่อข้าวต้มผัดค่ะ เห็นมีอุปกรณ์อยู่ในสวน เห็นใบตองกล้วยสวย ใบตองอ่อนสวย ก็ เลยคิดว่าเราทำอะไรดีนะ ก็คิดว่าจะทำข้าวต้มผัด เพราะเผือกก็ปลูกที่ในสวน มีเผือกมีมัน
วันนี้เราเอามันสีอะไรใส่ด้วยครับเนี่ย
นะคะ มัน
มันสีส้ม
สีส้มค่ะ
ครับก็เป็นมันส้ม Okinawa จากสวนคุณนายสามปอนะครับเผือกก็บังเอิญนะครับว่าเราปลูกไว้เล็กน้อยอันนี้ปลูกไว้ทานเองนะครับ
กันไกล ค่ะ ค่ะ
พอได้ใส่
ก็เลย
นะครับ
ได้แค่นี้ค่ะไม่ได้ทำเยอะเพราะว่าเผือกเราน้อย
ครับทำพอได้ทานกันในครอบครัวนะครับเป็นข้าวต้มผัด
ค่ะทำได้ทาน กล้วยก็พอดีว่าตัดเห็นตัดวางไว้อยู่หนึ่งเครือ
นะครับ
ก็เลย คิดได้ก็เลยนำมาแปรรูป
ครับเราใช้กล้วยอะไรครับวันนี้ครับ
มีกล้วยน้ำว้าค่ะ
นะครับอันนี้สวน
ใช้ได้ลองชิมดู
คุณนายสามปอเราปลูกกล้วยเยอะนะครับมีทั้งกล้วย
ค่ะที่สวน เห็นตัดไว้สุกแล้วก็เลยข้าวที่เหลือจากทำข้าวหมาก
ครับแบ่งมา
ค่ะ ก็เลยเอามา ทำข้าวต้ม ห่อข้าวต้ม
นะวันนี้เราได้ทานขนม
ค่ะ
พื้นๆบ้านๆนะครับขนมข้าวต้มอาหารไทยๆเรานะครับอร่อยอร่อยนะครับอันนี้สูตรนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับคุณยายของเรานะครับคุณแม่ของคุณนายสามปอกับคุณแม่ของครูปุ้มนะครับคือคุณยายป้อง
ใช่ ค่ะคุณยายเป็นคนสอน
คุณยายป้องนี่ท่านเป็นคนที่ทำขนมอาหารอร่อยมากนะครับนี่คนที่รับ
ให้ทำ
ก็เรียกว่าถ่ายทอดทางมรดกครับคนนี้แหละนะครับครูปุ้มนี่รับมาเกือบหมดเลยครับทำอาหาร ก็อร่อยนะครับทำขนมที่คุณยายสอนพาทำนี่เป็นทุกอย่างเลยวันนี้ก็ เอามาถ่ายทอดให้คนนี้ครับไม่รู้จะรับไหมนี่ คนนี้นะครับเนี่ย
มรดกตกทอด
<laughs> รับมรดกตกทอดต่ออีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือนะครับมาช่วยคุณแม่นะครับ ห่อข้าวต้มวันนี้เป็นข้าวต้มผัดนะครับ ซึ่งทำแบบพิเศษเลยครับทรงเครื่องเพราะว่า เรามีเขาเรียกว่ามีผลิตผลในสวนหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
ก็ใส่เข้าไปเลยครับ ผมเคยทานนะครับ สูตรนี้อร่อยมากเลยครับ เพราะว่าใส่เผือกใส่มันนะครับ ทั้งเผือกก็อยู่สวนเรานะครับ กล้วยสวนเราใบกล้วยมีพร้อมหมดเลยครับ ไม่มีอันเดียวคือข้าวเหนียวครับ <laughs> นี่ซื้อมา ครับ เดี๋ยวรอทานนะครับข้าวต้มผัดอร่อยๆ
ค่ะสักครู่เดี๋ยวสุกรอ
นะครับ เดี๋ยวเรานึ่งกันที่นี่แหละนะครับเตรียมละอุปกรณ์
ชิมนะคะ
ครับคุณนายครับคุณนายสามปอกำลังมาเตรียมแล้วครับ ครับก็ใช้เตาแก๊สก็ได้นะครับ หรือจะใช้เตาถ่านนะครับถ่านเราก็เผาไว้เยอะ ใช้เตาถ่านดีไหม เตาถ่านเราก็มีนะครับ
ทานแล้วก็มี
ครับเราก็จะมา นี่แหละครับข้าวต้ม อร่อยอร่อยนะครับทำพอทานกันในครอบครัวนะครับ ก็ลองไปทำดูครับทำยากไหมครับข้าวต้ม
ไม่ยากค่ะ
ข้าวนี้เป็นข้าวยังไงบ้างข้าวเตรียม
ก็ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้ นะคะ
ดิบๆหรือไม่ครับหรือยังไง
ข้าวดิบๆเสร็จแล้วก็ เอาเสด็จน้ำให้สะเด็ดน้ำ
ครับ
แล้วก็เอากะทิ ใส่กะทิลงไปใส่อุปกรณ์เผือกมันที่เราเตรียมไว้
ครับ
แล้วก็น้ำตาลแล้วก็เกลือสักเล็กน้อยแล้วก็ไปตั้งไฟแล้วก็กวน
ครับ อ๋อนี่แสดงว่าข้าวนี้ผ่านการกวนมาแต่ยังไม่สุกใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะกวนมาแล้วยังไม่สุกค่ะจะต้องเอาไปนึ่ง
กวนนานไหมครับ
กวนจนข้าวเหนียวค่ะกะทิงวดค่ะ
ที่งวดเข้าไปในเนื้อข้าว
ค่ะในเนื้อข้าว
อ๋อครับ แสดงว่าเขาเรียกว่าอะไรเกือบจะไม่สุกแต่ว่าก็มันก็เริ่
แล้วก็ ค่ะ ค่ะ
มละ เวลามันนึ่งมันก็จะเป็นเร็วเนาะจะสุกเร็วเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำให้ข้าวเราสุกเร็ว สูตรนี้ไม่ทาเราไม่ได้ทาน้ำมันใช่ไหมครับใบตองไม่ทาเนาะ
ไม่ค่ะ ไม่
ไม่เหมือนพวกขนมเทียน
มันกับกะทิเองค่ะ
อ๋อครับมันก็ไม่ติดใบตองนะครับไม่ติดใบตองก็ใบตองอ่อนๆนะครับเราตัดมาจากสวนที่ไปถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่
ความมัน ไม่ติด ค่ะใบตองอ่อน
ครูปุ้มไปเลือกตัดเอา
ถ้าใบตองอ่อนนี้จะสวยเวลานึ่งออกมาสีจะสวย
ใบตองของ ครับ ห่อง่ายด้วยเนาะ
ค่ะ
<laughs> ถ้าใช้ใบตองแก่ๆอาจจะห่อยากนิดนึง
ห่อยากหนาจะหนาอันนี้จะออกบาง
นะครับ นะ แต่วิธีแก้ก็เห็นคุณยายเคยพาทำก็เอาไปตากแดด
ค่ะ
ให้ใบตองมันนิ่ม นะครับก็พอได้นะครับ บ้านว่างๆนะครับโควิด นะครับ ตอนนี้ออกไปไหนกันไม่ได้เลยนะครับ พวกเราครอบครัวครับ อยู่ก็เว้นระยะห่างกันนะครับ สวมแมสนะครับ ล้างเจลแอลกอฮอล์นะครับ หากิจกรรมดีๆนะครับพาลูกพาหลาน
กิจกรรมยามว่าง
นะครับทำ นะครับ ให้เป็นประโยชน์ในบ้านนะครับ วันนี้ นะครับคงจะได้ประโยชน์กับพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมช่องคุณนายสามปอนะครับก็ได้สูตรในการทำขนมไทยๆไป2อย่างนะครับอันแรกเลยคือข้าวหมาก สูตรครูปุ้มนะครับบายน้องบีมนะครับน้องบีมจะเป็นผู้ จัดส่งนะครับสำหรับท่านที่อยากทานนะครับแล้วก็แถมอีกหนึ่งเรื่องครับ ถ้าพอมีเวลาทำเองในครอบครัวนะครับอันนี้ไม่ขายนะครับเพราะว่าทำทานเห็นว่าที่บ้านทำแล้ว ข้างบ้านนี่เรียกร้องกันเหลือเกินนะครับ ได้ทานแล้วติดใจครับเรียกร้องอยู่ตลอดเวลานะครับพวกผมเองก็นานๆนะครับจะได้ทานวันนี้ครูปุ้มมาทำให้ทานถึงสวนเลยต้องขอบคุณครอบครัว นะครับครูปุ้มนะครับแล้วก็ นะครับพี่เขยนะครับ นี่ครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจขับรถมาส่งถึงที่เลย นะครับครับคุณครูดิตนะครับของเรานะครับ เดี๋ยวรอทานนะครับก็ห่อเสร็จก็จะนึ่งใช้เวลานึ่งนานไหมครับ
นึ่งประมาณ20 นาทีก็สุกแล้วค่ะ
20 นาทีครับอีก 20 นาที
15 ถึง 20 นาทีก็จะ
ประมาณเนาะ
ทานแล้วค่ะ
ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาทานก็วันนี้ได้ข้าวต้มอร่อยๆทานกันอีกแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม รับชมรับฟังนะครับ สวนคุณนายสามปอนะครับเรามีอะไรดีๆก็จะมาแชร์กันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสในการรับชมเรื่องดีๆจากสวนคุณนายสามปอในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ